โอ้โหเว้ย เอาเฮ้ย ไปเว้ย งานเข้าแล้ว หักเฉยเลย โอ้โหมาดิ งง เมื่อกี้กลับรถ ใส่เกียร์ถอยหลังเอ๊ะทำไมคันมันนิ่มๆยังไงวะปั๊ว หักเลย
โอ้มันล้าวอยู่แล้วมันจะขาดอยู่แล้วติดอยู่หน่อยเดียวเนี่ย ชิบหายเลย นี่
งานเข้าเลย
เราว่าจะนึกว่าชิ้นส่วนฉันหล่น
มันคั่วเลยอ่ะ เนี่ย
โอ้เหี้ยเลย
สวัสดีครับ STYLE HUAHIN ONAIR ครับ Off road camping Cooking Lifestyle คลิปนี้เหมือนเดิมนะครับ ผมจะทดสอบ ตู้เย็นเคลื่อนที่โดยใช้ไฟ 12 โวลต์ คลิปนี้เนี่ยจะใช้ไฟในรถ Land Rover นะครับ ไฟของแบตเตอรี่นี่คือเต็มๆเลยนะ ไปดูกันครับ ครับ ของเรียบร้อย เก้าอี้ สายพ่วง spare ไว้ก่อนนะครับ นี่ ผมเสียบไปแล้วครับ ดูนะ เปิด นี่ครับ อุณหภูมิเดิมเดิมเลยนะ 26 องศา นะครับ ตอนนี้บ่ายโมง 25นะ บ่ายโมง 25เดี๋ยวเรามา อัปเดตกันเรื่อยๆครับ ว่า 20เนี่ยอุณหภูมิ 25 แล้วมันจะลดลงเท่าไหร่ เดี๋ยวผมดูก่อน ทริปนี้เนี่ย ผมจะตั้งไว้-1เลยนะ-3เลย อ่ะ-3เลย นะ คราวที่แล้วเนี่ย ผมตั้งอุณหภูมิไว้ที่0คราวนี้นี่-3เลยนะ นี่พัดลมทำงานแล้ว เนี่ยนะครับ อุณหภูมิ25นะครับ มา เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ไปครับ ตอนนี้อีก10 นาทีจะบ่าย 3นะครับ ตอนผมออกมาจากบ้านเนี่ยเริ่มสตาร์ทตู้เย็นเนี่ยมันบ่ายโมง 20นะ ใช่ไหมประมาณ ตอนนี้ จาก25องศานะครับ ความเย็น ลดลงมาที่3องศานะครับ โอ้โหนี่ครับ นี่เป็นน้ำแข็งนะนี่ น้ำแข็งเกาะ12.5 12.4 โวลต์ เดี๋ยวจะดูว่าจะลดลงไปที่ผมตั้งหรือเปล่า-3 องศา ตอนนี้ 4:30 นะครับ 4:30 ผมมาถึง คลองน้อยนะครับเลยคลองน้อยมาตอนนี้ติดลบแล้วครับ-1แล้วนะ โวลต์อยู่ที่ 11.3 นะครับ นี่ ตอนนี้ผมดับเครื่องอยู่นะ ดับเครื่องอยู่นะตอนนี้ครับ ดับเครื่องอยู่เดี๋ยวไปดูไฟ หน้าปัดโชว์เท่าไหร่ ดูดิ ไฟหน้าปัดโชว์อยู่ตัวนี้อยู่ 12.3 นะ -1แล้ว ก็ ผมว่าพอได้ โอเค
นี่ มันให้ตัวไง
เฮ้ย
เนี่ยลากเสร็จแล้ว
เหรอ โอ้ยปากนกแก้วเพิ่งเคยเห็นแล้วเนี่ยปกติ มันจะหมุนอย่างนี้ไม่ได้มันจะตายตัวเลย
ใช่ใช่ มันก็ล็อกได้ล็อกได้
ไอ้จ้า
ล็อกได้
มันอยู่ในรถอะไรเนี่ย
Defender
Defender
ใช่ตัวเก่าเลย ของ Land Rover เลย
โอ้นะ โอ้โห เฮ้ยเจ๋งว่ะตัวนี้เจ๋งเจ๋ง
ฉันได้แล้วเวลาลากเทรลเลอร์ทั้งหัวบอลหัว
ตอนนี้อีกประมาณ15 นาทีจะทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ประมาณ ไล่พักพวกของลุงเทียนนะฮะนี่นะครับ นั่งอยู่นู่นนะครับ เดี๋ยวมาดู ตอนนี้นะครับ-2แล้วนะ นี่-2นะครับ รถดับนะรถดับ อ่ะ ใช้ได้ ผมตั้งไว้-3แค่-2นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ฝุ่นตูม ครับ ช่วงหัวค่ำนี่ก็เนี่ยครับ นั่งก่อกองไฟกันสนทนา ตามภาษา Off road นะครับ นั่งทอดไส้กรอกกินกันนั่งชิลๆช่วงหัวค่ำนี่อากาศที่นี่นี่ เย็นสบายนะครับเย็นสบาย นั่งชิลเลยครับนั่งเพลินเลยนะครับ ตรงนี้นี่ต้องไปซ้ำอีกครั้งนะครับ ตอนนี้2 ทุ่มนะครับ อยากให้ดูนี่-3นะครับ ตามที่ตั้งไว้เลย รถดับด้วยนะ รถดับเครื่องด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ คลิปนี้นี่คือลอง-3 องศานะทริปที่แล้วนี่ผมตั้งอุณหภูมิไว้แค่0นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรา ลุ้นกันอีกทีว่า นู่นนะครับรถมันจะสตาร์ทติดหรือเปล่า <laughs> แต่โอเคเย็นเจี๊ยบ สุดยอดฮะ
นี่ฉัน เนี่ยบ้านบนกอไผ่ฉันเนี่ย
อ๋อไอ้โป่งไผ่อะดิ
ใช่โปงไผ่เนี่ยตั้งแคมป์มันอยู่ ห้วยห้า นั่งแคมป์มันอยู่ที่ห้วยห้าเนี่ย ไอเนี่ยไอใครอีปุ๊ป่าแตกเนี่ย ไปกันเนี่ย
โอ้นั่นไอ้จิ๊บหน้าหนูใช่ไหมที่เขาเรียกกันเนี่ยใช่ปะ
ฮะ อะไรนะ
เขาเรียกจิ๊บหน้าหนูปะไอ้แลนด์ครูเซอร์เนี่ย
ใช่แลกูเซอร์ไอ ใช่จิ๊บหน้าหนู เนี่ย แล้วก็มันตอนนั้นเนี่ย นี่รถไอ้พดมั้งแล้วทำไมรู้ไหมมันก็ไปติดแบบจะขึ้นตลิ่งเงี้ยมันจะขึ้นนะมันติด ก็กำลังดึงกันดึงไปกำลังดึงช่วยกันเอารถขึ้น ไอ้น้องไอ้เปียกอ่ะอีกคนนึงเนี่ยมันอะไรรู้ไหมมันก็ตกปลาแล้วกระสูบมันติดเบ็ดตัวตั้ง2-3 โล ทุกคน ก็เลยบอกว่าไอ้พจน์มึงเร่งไปก่อนนะมึงเหยียบคันเร่งนะจะเพิ่งอย่าให้เครื่องดับเดี๋ยวกูไปเชียร์ปลาก่อน <laughs> มันก็ไปเฮไปเชียร์ปลาไปแบบ
เหรอ
เชียร์ปลากันนะไอ้เหี้ยแม่งแบบ
โอ้ย ครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็ กลับจากไร่เพื่อนลุงเทียนก็กลับมาที่ ไร่ของลุงเทียนเนี่ยครับ เนี่ยครับมาเปิดหนังสือ Off road คุยเรื่องความหลังกัน นี่ภาพที่เห็นนี่คือสมัยก่อนนี่ เนี่ยครับเป็นรถจิ๊บหน้าหนูหรือโตโยต้าแลนด์ครูเซอร์นะครับ เนี่ยกำลังไปที่ป่าหมากนะครับ ดูครับเส้นทางสมัยก่อนที่ไปป่าหมากนี่ น้ำทั้งนั้นนะครับน้ำทั้งนั้น เนี่ยครับดูดิว่ามันโหดขนาดไหน นะครับ ผมว่าย้อนกลับไปสักประมาณสัก20 กว่าปีได้แล้วมั้งครับเนี่ยครับ โอ้ สุดยอดนะครับหาภาพอย่างนี้ได้ลำบาก แล้วก็ โอ้ลุงเทียนนี่มีหนังสือรถ Off road แปลกๆเยอะแยะเลยนะครับนี่ที่ผมดูนี่ก็เป็นรถ จี๊ป รุ่นต่างๆโอ้ สมัยนี้หาดูได้ยากแล้วนะครับ รถจี๊ปรถแลนแบบนี้นะครับ อย่าว่าแต่รถเลยนะครับหนังสือก็หาได้ยากนะครับ เนี่ยครับ ดูครับ รถ Land Rover สมัยก่อน รถ โตโยต้าแลนด์ครูเซอร์สมัยก่อนนะครับดูครับ รถ Off road เนี่ย โอ้สุดยอดนะครับ เนี่ยฮะ หาดูยากนะครับ หาดูได้ยาก ค่ำคืนนี้เราก็นอน camping ที่ไร่ลุงเทียนเนี่ยครับตอนนี้ บ่ายโมง 15นะครับ บ่ายโมง 15เนี่ย เมื่อวานเนี่ยผมมาจอดรถที่บ้านลุงเทียนเนี่ยจอดนอนนี่ก็ กี่โมงนะประมาณ 3 ทุ่มนะครับ ไม่รู้จะติดหรือเปล่าตอนนี้บ่ายโมง รถไม่ได้สตาร์ทเลยนะ ความเย็น -1นะครับ โหไฟอยู่ 10.5 10.6 นี่นะครับ พัดลมทำงานอยู่นะ เห็นดูข้างใน โอ้โหดูครับ เป็นน้ำแข็งเลยนะนี่นะ เห็นไหม นี่ ถือว่าโอเคนะ มา ลุ้น สตาร์ทติดเปล่า ลุ้นเว้ย ดูไฟ ไฟนู้น10เว้ย เอาขึ้นมา11ลุ้นเว้ยลุ้นลุ้น โอ้ย เกือบ เกือบ <laughs> แต่ก็โอเค ทีเดียวติด โอ้โห ลุ้นแย่เลย ใช้ได้ใช้ได้ ผ่านผ่านผ่านรอบสองแล้วนะ บอกเลย ฝุ่นเฟินเพียบ ดู ผ่านการลุยอย่างโชคโชน สุดยอด ไปต่อ ลง ตอนนี้อีก5 นาที บ่าย 2 โมงนะครับ ก็ออกจากบ้านลุงเทียนเสร็จแล้วก็เดี๋ยวลุงเทียนพาไป ทัวร์ นิดหนึ่ง ตามภาษา
เดี๋ยว
คน
เราวิ่งไปสะพานคลองน้อยสะพานอะไรเลี้ยวขวา
ตามภาษาคนคอ Off road เฮ้ยไม่ใช่ ตามภาษา คนรักแลนด์ ไปดิครับ ลุงเทียนบิดตีล็อกแล้ว ไปยังไงเนี่ย ไปครับโอ้ โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้ย ไปเว้ย โล3เจ้าโบ โอ้โห เลื่อนแพรด ไปที่ครับเข้าไปที่ครับ เฮ้ย เวน เวนละ งานเข้าแล้วเว้ยเฮ้ย เห็นแล้ว หักได้ไงวะ จะไปยังไงแล้วเนี่ย หมดกันหมดกัน นี่ครับเมื่อคืน มานั่งชิวๆอยู่นี่งานเข้าแล้ว หักเฉยเลย
ของใครอ่ะ
โอ้โหมาดิ
อ้าว
งง เมื่อกี้กลับรถ ใส่เกียร์ถอยหลังเอ๊ะทำไมคันมันนิ่มๆยังไงวะปั๊ว หักเลย
โอ้มันล้าวอยู่แล้วมันจะขาดอยู่แล้วติดอยู่หน่อยเดียวเนี่ย
เออ
ชิบหายเลย นี่
งานเข้าเลย เวร
นี่มันเห็นไหมเนี่ยมันเหลืออยู่แค่นี้เนี่ย
หยุดติดอยู่ติ่งนึงเนี่ย
ฮะ
โอ้ย ไอเราก็ถึงว่าเอ๊ะทำไมเกียร์มันนิ่มๆยังไงวะคันเกียร์มัน
มันง้างออกมา มันขาดอยู่ตั้งนานแล้ว มันติดอยู่แค่นี้เห็นไหมใหม่ๆอันนี้ขาดอยู่
อันนี้ปักพวกเขากลับมันกันหมดแล้ว
อ๋อมันกลับหมดแล้วช่างหัวมันเรามาเลยมาเล่นตรงนี้
โอ้โห
เอ๊ะไปจอดตรงนู้น
ไอ้ โอ้ย ยันครัว ยังไงวะเนี่ย
แล้วว่าฉันว่าชิ้นส่วนฉันหล่น
มันคั่วเลยอ่ะ เนี่ย
โอ้เหี้ยเลย
ถ้ามันขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งเนี่ย
นะขึ้นหน่อยนะ
ยังได้
จับโยกได้นะ ชิบหายเลยเหี้ยหักอยู่นี่เลย
เดี๋ยวลุงเทียนวิ่งไปบ้านไปเอาประแจฮะ ต้องมาถอด ออก เอ๊ะ น่าจะคาอยู่เกียร์3นะ ก็ คานออกไป เดี๋ยวใส่สโลไปเนี่ยนี่ใส่สโล3อยู่ ก็พอได้เว้ย เดี๋ยวไป บ้านพี่ตอกอ่ะ ประแจถอด เดี๋ยว ถอดไปออกทีไงเดี๋ยวค่อยว่ากัน พอไปได้อยู่เว้ย โอ้ สุดยอด แม่เล่นสเกียร์หักเลยเกียร์หลุดเลย พี่ต่อยังไม่มาอีก โอ้ย ไป ไปบ้านลุงเทียแล้วกันครับ เรียบร้อยนะครับ ถอดออกแล้ว นี่ เดี๋ยวไปทั้งบล็อกเลย เดี๋ยวไปเปลี่ยนที่อู่พี่ไก่ครับ ไปครับ